เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคัน นะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตาม นะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผม สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับอุดรรถบ้านครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube และ ไลน์ Application ครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ ทางเรา ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ แฟนเพจแฟนคลับทุกท่านนะครับ ที่ติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ ขณะนี้เรามียอดผู้ติดตามจำนวนเกิน สองหมื่น ท่านแล้วนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ ไม่มีท่านไม่มีเราในวันนี้นะครับผม ขอบพระคุณจริงๆเลยครับ โอเคครับ มาเลยครับ วันนี้ครับมาพบกับรถยนต์สุด ยอดนิยมเลยนะฮะ เป็นที่นิยม Hatchback City Car เบอร์หนึ่งของเมืองไทยเลยนะครับ เป็นรถยนต์ HONDA JAZZ ครับ คันนี้เป็น JAZZ โฉมแรกครับผม HONDA JAZZ ตัวนี้สวยใสไร้ที่ติเลยนะครับ เรียกได้ว่าสดใสมากครับผม เป็น Honda Jazz ครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ไอ ดี เอส ไอ ครับ ตัวแรกนี่เป็นเครื่อง ไอ ดี เอส ไอ นะครับโฉมแรกครับ ปี สองพันสี่ ครับ หรือ สองห้าสี่เจ็ด ครับ รถบ้านสวยใสเลยนะครับ มาจากจังหวัดขอนแก่นครับผม เป็นรถยนต์ของสุภาพสตรีครับ มือที่สองครับ จากจังหวัดขอนแก่นครับ สวยงามปิ๊งปิ๊งเลยนะครับ สวยใสมากครับผม สีสวยกริบทั้งคันเลยนะครับ สภาพสีนี่เรียกได้ว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สีทำมาใหม่ๆ สวยๆเลยครับ บอดี้เดิมบางทั้งคันครับ บางหมดจดทั้งคันครับ ไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ มีชนยินดีรับคืนครับผม ล้อแม็กสวยเลยนะครับ นี่ครับ แม็กมาสวยๆเลยครับ ยางสวยนะฮะ ดอกเดิก พร้อมใช้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ยางปี สองพันสิบเก้า นะครับ นี่ครับ สภาพสวยงามครับ สีสันสวยเลยนะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับผม เทาอ่อนครับ งดงามมากเลยนะครับ ให้ดูกันหลายๆมุมนะครับ นี่ครับ Honda Jazz ครับ เป็นรถยอดนิยมครับ แกร่งอึดทนนะครับ ใช้งานดีไม่จุกจิกครับ รุ่นนี้ที่บ้านผมก็ใช้อยู่นะครับ ใช้งานดีมากครับ ประหยัดดูแลง่ายมากๆครับ ฮัชแบ็กห้าประตูตัวนี้ เป็นรถยนต์อเนกประสงค์ด้วยนะครับ สามารถพับเบาะแบนราบอะไรได้หมดเลยครับ ขนข้าวขนของได้ ค้าขายกิจการเล็กๆได้ ให้ลูกให้หลานขับไปเรียนนักศึกษาใช้เยอะนะฮะ ลดต้นทุนเบาๆนะครับ ราคาดีๆครับ โอเคครับผม ไปชมกันต่อเลยครับ มาชมความสวยภายในกันเลยนะครับ รถสวยๆ สดๆ เลยครับผม Honda Jazz คันนี้ภายนงภายในเรียบร้อยมากครับ สวยงามเลยนะครับ นี่ครับ คันนี้เลขไมล์วิ่งมาแค่แสนเจ็ดหมื่นกว่าโลเองนะครับ ว้าวๆเลยนะครับ ใช้งานมาทนุถนอมครับ ใช้งานไม่หนักเลยครับ รถบ้านสุภาพสตรีใช้งานครับ มือที่สองครับผม สวยงามฮะ นี่ครับ แผงประตูอะไรเรียบร้อยครับ นี่ครับเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดนะครับ ผมทดลองแล้วครับ เจ็ด สปีดโหมดเล่นแมนนวลได้ครับ สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยเนี่ยฮะ บวกลบสองข้างนี้นะครับ ปรับเปลี่ยนเกียร์ได้ปกติใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ ซี วี ที เจ็ด สปีดครับ เล่นแมนนวลได้ปรับเปลี่ยนเกียร์ได้เองเลยนะครับ หรือจะใช้ระบบออโต้ ปกติก็ใช้งานได้ดีครับผม เบาะเดิมๆสวยๆเลยครับนี่ครับ เบาะเดิมๆสวยๆนี่ผมเชื่อมต่อเครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียงจอใหญ่นะครับเชื่อมต่ออยู่ครับฟังเพลงได้สบายเลยครับ ระบบบลูทูธนะฮะ แผงประตู ไฟฟ้าครบทุกอย่างเลยนะครับ คอนโซลคอนโซลสวยเลยนะฮะ นี่เครื่องเสียงนะครับ ผมเปิดเพลงเชื่อมต่อจากโทรศัพท์อยู่นะครับ ว้าวๆเลยครับจอใหญ่ครับ เป็นจอ Android นะครับ งดงามมากเลยนะครับ ฟังเพลงได้แอร์เย็นเพลงเพราะ น่าใช้ครับ สวยงามสะอาดสะอ้านเลยนะครับโอเคครับผมไปชมมันต่อเลยครับ ประตูแน่นๆเลยนะครับไม่หลวมไม่ตกเลยนะครับ ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์ครับผม สวยงามเลยนะครับนี่ครับ กุญแจรีโมทสองชุดนะครับนี่ครับ ให้มาพร้อมๆเลยครับครบถ้วนครับ ภายในสวยเรียบร้อยครับเดิมๆครับผม เบาะเดิมๆจากห้างเลยนะครับ งดงามเลยครับผม ชมได้เลยนะครับ เบาะหลงเบาะหลังสภาพดีเลยนะครับ สวยงามสะอาดสะอ้านเลยครับ โอเคครับไปชมกันต่อเลยครับ แผงประตูนี่สวยเลยนะครับ เครื่องเสียงให้มาอย่างดีเลยครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ เล่นเพลงได้วิทยุวิทยุใช้ได้หมดเลยนะฮะ ฟังเพลงสบายๆชิลๆได้เลยครับ เบาะสวยๆมาอย่างนี้เลยครับนี่เบาะเดิมจากห้างเลยนะครับ ภายในเรียบร้อยมากเลยครับผม เบาะหลัง นี่ครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบพับเบาะให้ดูนะครับ กว้างขวางน่าใช้มากนะครับขนข้าวขนของได้ครับนี่ครับ นี่พับเลยครับผม นี่ ต้องดึงหัวเบาะออกนิดนึงฮะ เอาละผมเอาหัวเบาะออกแล้วนะครับ พับเลยนะครับนี่ครับแบนราบเลยครับผม พับได้ทั้งสองข้างครับแบนราบขนข้าวขนของได้สบายใจไทยแลนด์เลยนะครับ สุดยอดเลยครับ รถอเนกประสงค์ซิตี้คาร์นะครับ ยอดเยี่ยมว้าวๆเลยครับ โอเคครับ ไปชมกันต่อเลยครับ มุมมองจากด้านท้ายรถแจ๊สนี่สวยงามเลยนะครับ ใช้ง่ายอเนกประสงค์ครับ ห้าประตูครับ นี่มีสปอยเลอร์มาด้วยนะครับ สปอยเลอร์สวยๆเลยครับผม สีสวยมากครับรถคันนี้ครับ เปิดกันเลยครับ นี่ครับ โช้คฝาท้ายทำงานดีปกติครับ สวยงามทั้งคันครับ รถเดิมหมดจดครับผม ไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ มีชนยินดีรับคืนครับ ทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมรถเดิมๆครับผม ชมได้เลยนะครับ นี่ครับ น็อตไม่ขยับเลยนะครับ นี่ครับ ชมเลยครับ นี่ครับ งดงามมากครับ ภายในสวยงามนะฮะ ชมเลยครับ ห้องทงห้องท้ายเรียบร้อยมากครับ อืม นี่ครับ รถพร้อมมากเลยครับ สวยงามครับ ใช้น้ำมันล้วนๆนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ใช้น้ำมันล้วนตั้งแต่เกิดเลยนะครับผม ว้าวๆเลยนะครับ โอเคครับ ไปชมกันต่อเลยครับ ภาษีเดือนกันยายนเลยนะครับ ปลายปีครับผม เป็นรถปลายปี สองพันสี่ นะครับ มาชมหน้าตากันเลยครับ หน้าตาสวยใสเลยนะครับ งดงามเลยครับ ไฟนงไฟหน้าสวยครับ รถเดิมบางทั้งคันครับ รับประกันสภาพครับ ไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ มีชนยินดีรับคืนครับ เพจครบสติกเกอร์ครบทุกอย่างทุกจุดเลยนะครับ นี่ครับ ชมชัดๆเลยครับ เดิมหมดเลยครับ ห้องเครื่องสวยใสเลยครับผม สวยงามเลยนะครับ สติกเกอร์ครบทุกอย่างทุกจุดเลยครับ เดิมๆเลยฮะ ฝากระโปรงเดิมๆครับ สติกเกอร์อะไรครบทุกอย่างครับผม เครื่องยนต์ครับผม หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ไอ ดี เอส ไอ ครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์เลยครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งเดินเพราะเลยครับ ระบบแอร์ ระบบพัดลมไฟฟ้าทำงานปกติครับ ตัดต่อปกติครับผม ไม่มีปัญหาความร้อนใดๆทั้งสิ้นนะครับ รถสวยใสมากครับ คันนี้ครับ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์เลยครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวครับ รถบ้านสวยๆเลยครับ สีสวยครับ ยางดีครับผม นี่ครับ รถบางมีเสน่ห์มากครับ ล้อแม็กสวยมีสไตล์เลยนะครับ นี่ครับ สวยงามครับ พร้อมใช้เลยครับ รถคันนี้นำไปใช้งานได้อย่างคุ้มค่าเลยนะครับ รถแสนกว่าบาทราคาเบาๆครับ ใช้งานง่ายดูแลง่ายอเนกประสงค์ครับ ซิตี้คาร์ห้าประตูยอดนิยมเบอร์หนึ่งเลยนะครับ รุ่นนี้ครับ รถบ้านสุภาพสตรีใช้มาอย่างดีเลยครับ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเลยนะครับ ท่านใดสนใจครับ ผมติดต่อมาตามหมายเลขด้านล่างได้เลยครับ เรามีบริการขับส่งทั่วไทยเช่นเดิมครับ ท่านใดสนใจติดต่อโทรมาคุยกันเลยครับ โอเคครับผมขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ